สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาซ่อมเจ้าไฮบริดหม้อแปลงเทอรอยตัวนี้นะครับตัวนี้สเปค นี่นะครับ48 โวลต์ 6,000 วัตต์นะครับ อาการเจ้าตัวนี้ก็คือนี่จ่ายแบตเข้าแล้วนะครับกินกระแสช็อตเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นะครับ48 โวลต์นะครับ3 แอมป์นะครับเมื่อผม on output นี่เห็นไหม แรงดันตกเหลือศูนย์กินกระแสเต็ม max เลยนะครับถ้าการนี้นะครับ ถ้าการประมาณนี้นะครับ MOSFET ช็อตแน่นอนนะครับถ้าต่อแบตเข้ารับรองเบรกเกอร์แบตตก นะครับอาการประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามารื้อซ่อมกันนะครับตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้ถอดบอร์ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าอาการประมาณนี้นะครับรื้อออกมาเลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับยังไง MOSFET ช็อตอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะช็อตมากช็อตน้อยอีกอย่างบอร์ด control ก็ต้องตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวขั้นตอนตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวก็จะมาถ่ายทำให้ชมกันอีกทีนึงมาดูรายละเอียดส่วนอื่นก่อนนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับงานซ่อมแต่เป็นงานที่เราต้องทำนะครับนั่นก็คือนี่เห็นไหมสภาพโครงนะครับ นี่นะก็น่าจะโดน กระแทกหรืออะไรมานะครับจำได้ว่าลูกค้าเอามาส่งเองนะครับเครื่องนี้ลูกค้ามาถึงร้านนะครับเอามาส่งเองแต่รอยพวกนี้นะครับก็น่าจะบุบมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับไม่รู้ว่าเอาไปทำยังไงมันถึงได้บุบขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับมาในส่วนของการตรวจซ่อมนะครับอาการประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับยังไง MOSFET ช็อตอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะช็อตกี่ตัวนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์วัดให้ดูเลยนะครับ MOSFET นะครับมันขนานกันอยู่เป็นแถวเลยนะครับบางทีนะครับมันเสียแต่มันอาจจะเสียไม่ครบทุกตัวนะครับเราก็จะใช้มิเตอร์ในการแยกระหว่างตัวดีตัวเสียนะครับ เทคนิคนะครับไม่ใช่เทคนิคหรอกนะครับแนวทางของผมคือถ้าเจอตัวเสียมากกว่าครึ่งนะครับหรือว่าเยอะๆหน่อยผมจะถอดออกมาทั้งหมดเลยถอดออกมาทั้งแถบไม่ว่าดีหรือเสียนะครับแต่ต้องตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับถึงจะรู้นะครับบางทีมันอาจจะเสียแค่ไม่กี่ตัวเราอาจจะถอดเฉพาะตัวเสียออกมาแต่ถ้ามันเสียเยอะๆนะครับผมจะถอดออกทั้งแถบนะครับทุกตัวเลยเพื่อมาเช็คละเอียดแล้วก็แก้ลายวงจรกันอีกทีหนึ่งนะครับนะโอเคทีนี้เรามาเช็คกันดูนะครับแล้วแต่ใครจะใช้วิธีไหนนะส่วนผมตั้งย่านวัดไดโอดเลยนะครับจิ้มที่ขา1ขา3ไม่ต้องสนขั้วบวกลบนะครับนะจิ้มขา1กับขา3ของ MOSFET จำค่าไว้ดีๆนะครับเห็นไหม 0.08 0.008 น้อยมากนะครับนี่ 0.00 เลยนะครับจิ้มไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาบอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงตัวไหนดีตัวไหนเสียนะครับ 0.008 0.000 มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับแต่มันจะมีไอ ประมาณ2ตัวที่ขึ้น0 4ตัวเลยอีกประมาณ 2-3 ตัวนะครับมันจะมีเลขต่อท้ายเป็น 0.008 อย่างนี้ อาจจะยังไม่เสียนะครับทีนี้มาวัดแถบนี้กันต่อนะครับ วัดแถบนี้กันต่อ นี่อันนี้ขึ้นเป็นหลักพันนะครับลักษณะนี้ นะครับเบื้องต้นก็ไม่น่าจะเสียนะครับขา1ขา3ก่อนนะครับเป็นการแยกแบบคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้ขึ้นหลักพันนะครับ มันไม่ใช่หลักพันหรอกแต่ว่าตัวเลขมันเยอะเห็นไหม 1.702 อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะไม่เหมือนฝั่งนี้นะครับสรุปฝั่งนี้ก็น่าจะต้องคาดการไว้ก่อนว่า ยังไม่น่าจะเสียนะครับทีนี้ฝั่งนี้นะครับ ดูจอนะไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นจอไหมนี่เห็นอยู่นะครับก็วัดขา1ขา3เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็ขึ้น 1.7 เหมือนกันนะครับ1.7 นะครับ เห็นไหมค่ามันได้สูงนะครับเนี่ย วัดพวกนี้ด้วยอันนี้ขึ้น0เห็นไหม 0.002 003 นะครับ โอเค สรุปนะครับก็คือว่ามันจะมีอยู่2แถบนะครับก็คือแถบนี้ นะครับแล้วก็แถบนี้ที่ค่าตรงมิเตอร์เนี่ยมันขึ้นน้อยมากผมก็จะถอดออกมาทั้ง2แถบเลยทั้งที่ค่ามันมีอยู่2กลุ่มนะครับกลุ่มที่เสียแน่ๆก็คือ กลุ่มที่เสียแน่ๆก็คือกลุ่มที่ขึ้น0 4ตัวเลย0ทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะมีอยู่ครึ่งต่อครึ่งนะครับอีกกลุ่มนึงนะครับแถบนี้นะเฉพาะแถบนี้ มันจะขึ้น 0.008 นะครับฝั่งนั้นก็เหมือนกันมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับมันอาจจะมีทั้งเสียและก็ไม่เสียปะปนกันอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าเจอตัวเสียเยอะๆผมก็จะถอดออกมาทั้งแถบเลยนะครับนี่นะแถบนี้กับแถบฝั่งนี้นะครับส่วนแถบนี้เบื้องต้นวัดดูแล้วไม่น่าจะเสียนะครับก็จะทำการถอดแถบนี้ออกมาเช็คอีกทีนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้แยกอะไหล่ที่ดีกับที่เสียออกจากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับผมจะใช้ component ในการวัดนะครับมันก็จะได้ง่ายหน่อยหนึ่งนะครับไอ้ที่สัญญาณถ้า trig ขา gate แล้วนะครับรูปขึ้นสัญญาณมันมีการเปลี่ยนแปลงอันนั้นก็ถือว่าอะไหล่ยังดีใช้งานได้ส่วนที่จิ้มแล้วนะครับขึ้นเส้นตรงทันทีนะครับก็คือพวกนี้นะครับช็อตเรียบร้อยนะครับเสียชีวิตเรียบร้อยนะพวกนี้ นะครับก็ประมาณครึ่งๆนะครับ โอเคนะครับที่เหลือนะครับต้องมาเคลียร์ R ขา gate นะครับนะพวกนี้ นะครับเคลียร์ลายวงจรต่างๆนะครับ R ขา gate ถ้าขาดเราก็ต้องเปลี่ยนให้ครบทุกจุดนะครับจากนั้นก็ค่อยว่ากันต่อที่ บอร์ด control นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้เช็ค R ขา gate เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ปรากฏว่า R ขา gate ก็ไม่เสียสักตัวเลยนะครับนะ R ขา gate ไม่มีเสียก็ถ้าไม่เสียเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับค่ามันยังคงที่อยู่ที่10โอห์มนะครับถ้าค่ายังได้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับทีนี้มาสู่นะครับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายคนมองข้ามนะครับหลายๆคนเห็น MOSFET พังนะครับจะส่งแค่บอร์ดนี้มาให้ผมซ่อมนะครับผมบอกว่ามันไม่ได้นะครับนะปกติแล้วถ้า MOSFET ช็อตมันจะเสียลามถึงบอร์ดตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับบางทีนะครับจะให้รับซ่อมแค่บอร์ดล่างนะครับเอาไปต่อเข้ามันก็จะช็อตระเบิดตูมตามอีกนะครับมันก็ไม่จบนะเพราะฉะนั้นบอร์ดบนเราก็ต้องซ่อมด้วยนะครับ ทีนี้บอร์ดบนนะครับจุดที่เราต้องเช็คก็มีพวกนี้นะครับทรานซิสเตอร์ชิปพวกนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ SMD พวก Zener Diode นะครับแล้วก็ภาคจ่ายไฟ ฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ภาคจ่ายไฟฝั่งนี้นะครับภาคจ่ายไฟย่อยต่างๆนะครับต้องเช็คให้หมดนะครับว่าทุกจุดมีไฟออกมาครบทุกจุดนะครับรวมถึง IC แถวนี้ด้วยนะครับมันทำงานได้ไหมมีไฟเลี้ยงไหมมีอะไรชิ้นส่วนตัวไหนร้อนไหมนะครับต้องไล่เช็คทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์บอร์ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะก็เปลี่ยน SMD ไปหลายตัวนะครับ R chip นะครับเป็น Zener ด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องนะครับเช็คสัญญาณต่างๆ ว่าออกไหมมาครบไหมนะครับ ไฟจุดต่างๆว่าออกไหมนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็เราจะต้องมาใส่ MOSFET พวกนี้นะครับ ก็ใส่ให้ครบไปเลยนะครับ ใส่ให้ครบทุกตัวไปเลยนะครับ แล้วก็เสียบสายแพรเชื่อมต่อบอร์ดนะครับ แล้วก็วัดสัญญาณต่างๆ ก่อนที่จะประกอบเข้าเครื่องจริงนะครับ นะครับกลับมาต่อกันนะครับ ขออนุญาตตัดข้ามมาตอนประกอบลงเครื่องเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจาก มีปัญหาการถ่ายทำนะครับ คลิปไม่สมบูรณ์นะครับ ในช่วงวัดสัญญาณนะครับ ก็ ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายสั้นๆกันแล้วกันนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนอุปกรณ์ชิป SMD ต่างๆนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนอุปกรณ์เสร็จนะครับ ก็ให้เราวัดสัญญาณนะครับ วัดสัญญาณก่อนว่าสัญญาณออกไหมพร้อมที่จะขับหม้อแปลงไหมนะครับ ถ้าใครติดตามผมมาตลอดก็น่าจะเคยเห็นผ่านตามมาบ้างแล้วนะครับ ในขั้นตอนของการวัดสัญญาณนะครับนะก็มีแค่นั้นเองนะครับ ถ้าสัญญาณผ่านโอเค ก็ประกอบลงเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบลงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาลองจริงนะครับ ลองเทสระบบจริง อ้าวจิ้งจกทัก โอเคนะครับโอเค ตอนนี้ผมป้อนไฟเข้ามานะครับที่ 52 โวลต์นะครับ กระแส 12 แอมป์ไปเลย เนื่องจากว่าผมได้ทดสอบก่อนแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ทดสอบนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ผมจะ limit เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ทำให้ดูเหมือนเป็นครั้งแรกนะครับ limit กระแสไว้สัก 4 แอมป์นะครับ แรงดัน 48 โวลต์นะครับ ทีนี้ on ไฟเข้าเครื่องแล้วนะครับ ที่เหลือก็นี่จับสัญญาณนะครับ จับสัญญาณ output ไว้เตรียมวัดสัญญาณขาออกนะครับ ตอนนี้มันไม่มีสัญญาณนะ อันนี้เป็นสัญญาณ แทรกซ้อนเข้ามานะครับเพราะว่ามันยังไม่ทำการเปิดเครื่องนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่องปุ๊บ นี่เห็นไหมก็จะกลายเป็นเส้นตรงปกตินะครับ นี่เครื่องเริ่มทำงานนะครับก็จะมีเสียงพัดลมมีเสียงติ๊ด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 นะครับเป็นสัญญาณว่าเครื่อง ทำงานแล้วนะครับนี่ sine wave ออกมาก็จะประมาณนี้เห็นไหมสวยงามเลยนะครับนิ่งกิ๊กนะครับระบบหม้อแปลงนะกินกระแส standby นะครับ 0.6 แอมป์แรงดัน 48 โวลต์นะครับคิดเป็นวัตต์ก็ราวๆ 29-30 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ standby น้อยนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยนะ โอเคทีนี้นะครับเมื่อ on เครื่องได้แล้วนะครับผมก็จะเพิ่มกระแสเป็น 12 แอมป์แรงดันสัก 52 โวลต์นะครับ แล้วก็จะทดสอบจ่ายโหลดนะครับ สักประมาณนึงนี่โหลดเบาๆนะครับก็ 200 วัตต์นะครับ เนื่องจาก supply มันตัวเล็กจ่ายได้แค่ 12 แอมป์นะครับเอาสัก 400 วัตต์ก็น่าจะไหว อันนี้ยังไหวอยู่นะครับ นี่ตอนนี้โหลด 400 วัตต์นะครับก็ ทีนี้นะครับเราก็ warm โหลดเบาๆไปก่อนนะครับ สังเกตอาการเครื่องมี ร้องแจ้งเตือนอะไรไหมมีควันมี error อะไรเกิดขึ้นไหมนะครับสังเกต sine wave ที่ออกมานะครับมีอาการกระตุกหรือว่าเพี้ยนอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีนะครับก็แสดงว่าเครื่องทำงานปกติเรียบร้อยนะครับ นะโดยขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ประกอบลงเครื่องนะครับก่อนส่งลูกค้าผมก็จะ test โหลดกันจริงๆจังๆอีกทีนึงนะครับก็ลากโหลดประมาณ 1,000 วัตต์ลากไว้ยาวๆเลยนะครับถ้าผ่านไม่เกิดความร้อนไม่เกิดอะไรขึ้นก็ส่งงานลูกค้านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้นะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมหรือเพื่อนช่างมือใหม่ที่สนใจในงานซ่อมระบบโซลาร์เซลล์นะครับโทรมาปรึกษาได้โทรมาสอบถามได้นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปนะครับแต่ก็นิดนึงนะครับขอแบบ พื้นฐานมาก่อนนิดนึงนะครับผมมันถึงจะสื่อสารไปพร้อมกันได้นะครับไม่ใช่ว่ายัง วัดทรานซิสเตอร์ไม่เป็นอะไรอย่างนี้มันอาจจะสื่อสารกันยากนิดนึงนะครับก็พื้นฐานมานิดนึงนะครับถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานอะไรเลยใจรักอย่างเดียวใจรักจริงๆนะครับเปิดดูคลิปอะไรพวกนี้บ่อยๆเปิดดูคลิปท่านอื่นที่สอนการวัดอุปกรณ์หรือสอนอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับผมเชื่อว่า ถ้าใครใจรักจริงๆเนี่ยนะครับดูไม่กี่คลิปนะครับ ดูไม่กี่คลิปมันจะเกิดแรงบันดาลใจแล้วมันก็จะดูไปเรื่อยๆดูไปดูมานะครับตกผลึกนะครับทำเป็นแน่นอนนะครับนะถึงไม่ได้เรียนอิเล็กทรอนิกส์มาก็ช่างนะครับผมว่าทำเป็นแน่นอนนะครับ นะก็ปูพื้นฐานกันบ้างสักเล็กน้อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้นะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ